สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยนะคะ ก็ต้องมีปัญหาภาษาอังกฤษมาให้ขบคิดกันอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเป็นคำถามจากน้องที่ใช้ชื่อว่า OK Bus Thailand นะคะ เขาถามมาว่า ผมอยากทราบว่าทำไมคำต้องเติม s หรือว่า es ด้วยคำถามนี้สำคัญมากๆนะคะน้องๆ เพราะเป็นพื้นฐานของการเรียนภาษาอังกฤษเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ น้องต้องแยกก่อนค่ะว่าคำที่เติม s หรือว่า es นั้นเนี่ยมันเป็นคำนามหรือคำกริยาค่ะ ถ้าเป็นคำนามนะคะ เติม s หรือ es แปลว่าเป็นคำนามพหูพจน์ค่ะ นั่นก็คือมีมากกว่าหนึ่งสิ่งนะคะ อย่างเช่น cars เติม s นะคะ แปลว่ารถหลายคันค่ะ students เติม s แปลว่านักเรียนหลายคนค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะคำนามนั้นเนี่ยลงท้ายด้วย s sh ch x หรือว่า z นะคะ จะต้องเติม es ค่ะ ถ้าเกิดจะทำให้มันเป็นพหูพจน์นะคะ ถ้าเมื่อไหร่เราเกิดเติมผิดค่ะ ไปเติมเป็น s เนี่ย สังเกตนะคะ เวลาอ่านออกเสียงนี้จะฟังดูแล้วแปลกๆเลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า a bus นะคะ รถประจำทางหนึ่งคันค่ะ อยากให้มันเป็นหลายคันก็เป็น buses นะคะ หลายคันค่ะ ต่อมานะคะ a glass แก้วหนึ่งแก้วนะคะ อยากให้เป็นหลายแก้วก็เป็น glasses สุดท้ายค่ะ นาฬิกาหนึ่งเรือนนะคะ นาฬิกาข้อมือใช้คำว่า a watch ถ้าอยากให้เป็นหลายเรือนก็ watches สังเกตว่าคำนามที่จะเอามาเติม s ได้นะคะ จะต้องมีหลายสิ่งค่ะน้องๆ ดังนั้นเนี่ยมันต้องเป็นคำนามประเภทที่นับได้ค่ะคำนามนับไม่ได้เนี่ยอย่างเช่นพวก sugar น้ำตาลนะคะ หรือว่า milk ที่แปลว่านม แบบนี้เนี่ยจะเอามาเติม s ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นกริยานะคะ จะเอากริยามาเติม s หรือว่าเติม es ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อประโยคนั้นพูดถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันค่ะ เป็น present tense และมีประธานเป็นเอกพจน์หรือว่า he she it นะคะ แบบนี้กริยาต้องเติม s ค่ะ ดูตัวอย่างกันนะคะ ลุงลัง takes a bath once a week สังเกตนะคะ อันนี้พูดถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันค่ะ ลุงลังเนี่ยอาบน้ำอาทิตย์ละครั้งนะคะ เป็นปกติวิสัยของลุงลังค่ะ และลุงลังเนี่ยก็เป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหมคะ พี่นุ้ยก็ต้องเอาคำว่า take มาเติม s ค่ะ มาดูตัวอย่างอีกประโยคนึงให้ชัดขึ้นไปอีกนะคะ พี่นุ้ย usually watches English Breakfast on Saturday and Sunday พี่นุ้ยเนี่ยโดยปกติดู English Breakfast ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ พี่นุ้ยนะคะเป็นประธานเอกพจน์ค่ะ และเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติวิสัยของพี่นุ้ยอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นมีกริยาคือ watch ลงท้ายด้วย ch ก็ต้องเติม es กลายเป็น watches สรุปนะคะ ถ้าเอาคำนามมาเติม s es เนี่ยแปลว่าคำนามนั้นนับได้มีหลายสิ่งค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เอากริยามาเติม s es นะคะ แปลว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นเป็นปัจจุบันเป็นปกติวิสัยค่ะ รวมถึงประธานที่ใช้กับกริยานั้นเนี่ยก็เป็นเอกพจน์หรือว่า he she it ด้วยนะคะ เพราะภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ ถ้าน้องๆมีคำถามภาษาอังกฤษก็ส่งหาพี่นุ้ยเลยค่ะที่นี่ English Breakfast at thaipbs dot or dot th ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถติดต่อกันผ่านทาง Facebook ได้ด้วยนะคะที่
มาเป็นเพื่อนกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี บี แกง
สำหรับวันนี้พี่นุ้ยไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ